สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยจะมารีวิวเหรียญที่ชื่อว่า NEAR Protocol ว่ามันคืออะไร มีที่มาที่ไปยังไงครับ NEAR Protocol หรือว่า NEAR Platform เนี่ยก็จะเป็น blockchain แบบ Proof of Stake นะครับที่สร้างมาเพื่อสร้าง DApp นะครับหรือว่า Decentralized Application นะครับหรือก็คือตัวแอปพลิเคชันที่ไร้ศูนย์กลางนั่นแหละครับ โดยจะให้เรามอง NEAR Platform เนี่ยเป็น cloud ที่โปรแกรมเมอร์สามารถที่จะใช้เขียน DApp ได้นั่นเองนะครับ โดย NEAR Protocol เนี่ยจะมาล้ม Ethereum จริงหรือไม่เป็นอย่างไรนะครับ โดย Ethereum เนี่ย blockchain เนี่ยก็จะมี DApp ดังๆ หลายตัว เช่นอ่า Augur หรือว่า Decentraland ที่เพิ่งแบบพุ่งกระฉูดไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ แล้วก็ Ethereum กับ NEAR Protocol เนี่ยมีความคล้ายกันอยู่นะครับ แต่ว่าตัว Ethereum เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องความเร็วกับการขยายตัวนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาใช้เป็นระบบ Proof of Work ใช่ไหมซึ่ง NEAR เนี่ยจะใช้เป็น Proof of Stake นะครับ แน่นอนว่า Proof of Stake เนี่ยมันเร็วกว่าแน่นอนนะครับ แต่ว่า Ethereum เนี่ยก็จะมาเปลี่ยนเป็น Ethereum สองจุดศูนย์ เพื่อจะใช้ตัว Proof of Stake แล้วเช่นกันนะครับ โอเค ซึ่งมันก็แน่ชัดอยู่แล้วว่าพอเป็น Proof of Stake เนี่ยมันก็จะมีความกระจายศูนย์น้อยลงนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับที่มันจะทั้ง Scale up แล้วก็กระจายศูนย์พร้อมกันไปในเวลาเดียวกันนะครับ แต่ก็ต้องได้อย่างเสียอย่าง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ สรุปแล้วเนี่ย NEAR Protocol ก็คือ blockchain รุ่นใหม่ที่ใช้ระบบ Proof of Stake นั่นแหละครับสำหรับโปรแกรมเมอร์เนี่ยในการทำ D application เนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงฟีเจอร์ที่น่าสนใจได้ อย่างเช่นการชำระเงินผ่านคริปโตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะสำหรับ user ทั่วไปเนี่ยการที่เราใช้งาน D app เนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันเป็น Open Source ใช่ไหมก็แปลว่าเราเนี่ยสามารถที่จะอ่านโค้ดที่โปรแกรมเมอร์เขาเขียนมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอ่านโค้ดเป็นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเงื่อนไขอะไรมันเป็นยังไงนะครับ ก็เนื่องจากข้อมูลบน blockchain เนี่ยมันไม่สามารถถูกแก้ไขได้ใช่ไหมแล้วก็ทำให้การสืบย้อนกลับไปถึงผู้พัฒนาโปรแกรมได้เนี่ยมันก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่า DApp เนี่ยจะไม่ถูกผู้พัฒนาโกงครับหรือว่าหลอกเอาข้อมูลของเราไปใช้ทางที่ผิดแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราอ่านโค้ดไม่เป็นมันก็เท่านั้นนะครับมีให้อ่านแล้วอ่านไม่เป็นก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอามองง่ายๆว่ามันก็คล้ายๆกับ Ethereum นั่นแหละครับแต่ว่าก็มาทีหลังแล้วก็ใช้เป็น Proof of Stake กันด้วย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม